เราเคยสงสัยไหมครับว่าพินัยกรรมคืออะไร เราเคยสงสัยไหมว่าที่คนบอกว่าพินัยกรรมชีวิตคืออะไร มันมีความแตกต่าง พินัยกรรมเป็นเรื่องทรัพย์สิน พินัยกรรมชีวิตเป็นเรื่องการจัดการก่อนที่จะมีการเสียชีวิตในเรื่องทางการแพทย์ ใน EP นี้เราจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังอย่างครบเครื่อง ติดตามครับ
SCB Podcast. You are welcome. Be ready to get wealthy. Presented by SCB Wealth.
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา ดร.สาธิต ผ่องธัญญา และกมลชนกรามโกมุตกับรายการ Tax and Law Made Simple อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสำคัญของพินัยกรรม พินัยกรรมคืออะไร และพินัยกรรมชีวิต หรือที่เรียกว่า Living Will กันค่ะ ซึ่งเราอยากจะเน้นย้ำว่า 2 อันนี้มันต่างกันนะคะ ท่ามกลางสถานการณ์ตอนนี้ที่ทุกคนต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ครอบครัวกับวิกฤตโควิดครั้งนี้มันใหญ่หลวงมากนะคะ การติดเชื้อการเสียชีวิตที่บางทีเนี่ยเราไม่ได้คาดหมายเป็นข่าวแต่ละวันนะคะ มันโยงได้กับการวางแผนเรื่องการส่งต่อทรัพย์สินที่เป็นเรื่องสำคัญที่เราทราบกันมาตลอด แต่หลายคนอาจจะยังมองข้ามนะคะว่าการทำคำสั่งสุดท้ายก่อนเสียชีวิตเนี่ยที่เรียกว่าพินัยกรรมเนี่ยมันคืออะไรและสำคัญยังไงนะคะ วันนี้ใน episode นี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับ trick นะคะ ข้อสงสัยต่างๆในการเขียนพินัยกรรม รวมถึงการเขียนพินัยกรรมชีวิตเพื่อให้เป็นประโยชน์ในยามนี้ พอมาถึงเรื่องแรกค่ะ คือการเขียนพินัยกรรมเพื่อส่งต่อมรดก มันทำเพื่อให้คนที่มีทรัพย์สินสามารถส่งต่อมรดกได้ตามที่ตั้งใจ แต่ต้องทำยังไงบ้างเพื่อให้พินัยกรรมสมบูรณ์ตามแบบของกฎหมายคะ ดร.สาธิต
ครับ ในเรื่องของพินัยกรรมนั้นเป็นแบบของกฎหมายก็คือเป็นหนังสือหรือสัญญานะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะต้องมีระบบระเบียบวิธีการเขียนแห่งตามกฎหมายเพื่อจะแจกแจงว่าถ้าผู้ทำพินัยกรรมเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทรัพย์สินที่เรียกว่ามรดกนั้นจะตกต่อไปถึงใครได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยพินัยกรรมจึงต้องทำให้ถูกต้องตามสิ่งที่กฎหมายกำหนดการทำแตกต่างจากสิ่งที่กฎหมายกำหนดก็จะมีผลให้พินัยกรรมนั้นโมฆะคำว่าโมฆะก็จะแปลว่าเสียเปล่าตั้งแต่ต้นก็คือถือว่าเหมือนไม่มีพินัยกรรม เพราะฉะนั้นการที่มีพินัยกรรมกับไม่มีพินัยกรรมต่างกันเพราะว่าถ้ามีพินัยกรรมเราก็สามารถเขียนว่าทรัพย์สินที่เรามีเพราะถ้าเราไม่อยู่แล้วจะส่งต่อไปที่ใครแต่ถ้าไม่มีพินัยกรรมทรัพย์สินนั้นจะต้องถูกส่งต่อไปที่ทายาทตามที่กฎหมายสันนิษฐานซึ่งทายาทตามที่กฎหมายสันนิษฐานก็ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสไม่ว่าจะเป็นบุตรผู้สืบสันดานไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ก็จะเป็นการที่กฎหมายสันนิษฐานใน6ลำดับชั้นรวมถึงลำดับชั้นพิเศษคือคู่สมรสครับ
แล้วอย่างนี้พอมันต่างกับการส่งต่อโดยที่ไม่มีพินัยกรรมเนี่ยแล้วถ้าเราจะคุยกันเกี่ยวกับว่าแล้วพอเป็นพินัยกรรมเนี่ยอย่างพลอยเนี่ย เกิดสมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่มีครอบครัวค่ะเราเขียนเพื่อส่งต่อทรัพย์สินให้ใครได้บ้างคะคือถ้าสมมุติว่าเราอยากส่งต่อให้เพื่อนสนิท หรือญาติห่างๆที่ไม่ได้แบบอาจจะห่างเลยอย่างเงี้ยมันพอทำได้ไหมคะดร.เอส
ครับเรื่องนี้ก็ตอบได้ว่าเราสามารถยกทรัพย์สินของเรานะฮะโดยการเขียนพินัยกรรมยกให้คนในครอบครัวยกให้คนนอกครอบครัว ยกให้กับนิติบุคคลยกให้กับองค์กรศาสนาวัดวาอาราม คือเรียกว่ายกให้ผู้อื่นได้นะครับคำตอบคือได้ นะฮะเนื่องจากว่ามันมีเหตุผลว่าพินัยกรรมเป็นหนังสือแสดงเจตนาว่าถ้าเราเสียชีวิตไปแล้วจะยกทรัพย์สินให้ใครและทรัพย์สินนั้นเป็นของเรามาก่อนเพราะฉะนั้นเราจึงมีสิทธิ์ในตามกฎหมายที่จะยกให้กับทั้งคนที่เป็นคนในครอบครัวหรือคนนอกครอบครัวในประเทศไทยเนี่ยกฎหมายเราให้ เรียกว่าเป็นอิสระของเจ้าของทรัพย์สินที่จะยกให้ผู้อื่นนะครับในบางประเทศเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ยอมให้ ทำเช่นนั้นอย่างบางประเทศเนี่ยบังคับว่าพินัยกรรมจะต้องอย่างน้อยต้องเขียนส่งมอบหรือว่าการส่งมอบมรดกจะต้องส่งมอบให้บุตรแต่ในประเทศไทยไม่ใช่นะครับเราก็สามารถที่จะทำพินัยกรรมยกให้กับญาติหรือคนที่ไม่ใช่ญาติได้เช่นเดียวกันครับ
อ๋องั้นก็มันก็แตกต่างเลยนะคะคือมันก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเจ้าของทรัพย์สินจริงๆเลยนะคะ งั้นทีนี้มันมีคนถามมาหลายครั้งเลยค่ะพี่เอสว่าแบบ
ครับ
ไอ้ตัวพินัยกรรมเนี่ยอย่างสมมุติว่าเกิดอย่างสถานการณ์นี้เลยนะคะอย่างโควิดเนี่ยมันปัจจุบันทันด่วนขึ้นมาแล้วอะสมมุติว่าไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามแล้วหรือกักตัวไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะเอาเคสจริงๆตอนนี้เลยเนี่ย เราอยากจะพิมพ์บอก ครอบครัวใน LINE กรุ๊ปคือเดี๋ยวนี้เราจะมี LINE กรุ๊ปครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะพิมพ์ส่งให้เพื่อนคนใดคนหนึ่งทางแอปพลิเคชัน LINE สมมุตินะคะแบบนี้มันถือเป็นพินัยกรรมที่ใช้ได้ไหมคะพี่เอส
ครับเรื่องนี้โดยเหตุผลทางกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องอธิบายให้เห็นภาพอย่างหนึ่งนะครับว่าปกติเนี่ยพินัยกรรมเนี่ยกฎหมายสั่งเลยนะครับว่าจะต้องมีรูปแบบที่กฎหมายรับรอง ถ้าไม่ทำตามรูปแบบก็จะถือว่าโมฆะนะครับคือเสียเปล่าคือถือว่าไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นอย่างเช่นถ้าเป็นพินัยกรรมแบบธรรมดาซึ่งก็พิมพ์ได้เขียนได้มีพยาน2คนหรือแบบที่2เป็นพินัยกรรมแบบเขียนเองอันนี้ก็ต้องมีการลงชื่อเขียนบนกระดาษและมีการลงนามของเจ้าของพินัยกรรมหรือพินัยกรรมฝ่ายเมือง พินัยกรรมแบบความลับและสุดท้ายก็คือพินัยกรรมแบบวาจา พินัยกรรมแบบวาจาเนี่ย มันเป็นเรื่องของเวลามีภัยภาวะสงครามหรือมีเหตุเพศภัยถ้าประยุกต์เรื่องนี้กลับมาสิ่งที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือส่งกับเพื่อนในไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คำตอบก็คือมันก็ต้องไปดูว่าเข้ากับแบบของพินัยกรรมในเรื่องของพินัยกรรมแบบวาจาหรือเปล่าที่มีเหตุขนาดที่ไม่สามารถแต่ทีนี้กฎหมายดั้งเดิมเนี่ยมองว่าในเรื่องวาจาเนี่ยหมายความว่าเรากำลังจะจากไปแล้วไม่มีเวลาเราถึงต้องไปบอกคนอย่างน้อย2คนด้วยวาจา ก็จะมีคำถามว่าการส่งไลน์เนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนทีนี้ถ้าเราไปอ่านกฎหมายที่เรียกว่าเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับมันก็บอกว่าไอ้เรื่องของเรื่องพินัยกรรมเรื่องมรดกเรื่องกฎหมายครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้ให้ใช้กับพรบว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นการส่งข้อมูลแบบนี้เนี่ยจึงมีเครื่องหมายคำถามแล้วก็อาจจะทำให้การส่งข้อมูลนั้นไม่ถือเป็นพินัยกรรมได้จึงตอบทำนองว่าไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นเพราะพินัยกรรมเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับไม่อย่างนั้นการพิสูจน์จะยุ่งยากจึงต้องกลับไปใช้หลักทั่วไปก็คือจะต้องเขียนหรือพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็มีลายเซ็นและมีพยานอย่างน้อย2คนเพื่อให้เป็นพินัยกรรมแบบธรรมดาทั่วไปที่ยอมรับกันและนิยมค่อนข้างมากครับ
งั้นอย่างนี้ก็พูดได้ว่าจากไอ้ที่ยกตัวอย่างมาก็เหมือนกับว่าถ้ายังมีสติอยู่และอยู่โรงพยาบาลสนามแล้วเนี่ย ยังต้องมีสติต่อไปเพื่อที่จะ หยิบยืมกระดาษจากคนแถวนั้นมาเขียนด้วยตัวเองแล้วก็ทำเป็นแบบเขียนเองทั้งฉบับหรือทำเป็นแบบมีพยานอะไรให้มันแบบเป็นไปตามกฎหมายก็จะดีกว่านะคะพี่เอส
ใช่ครับก็อย่างเช่นสมมุติว่ากำลังจะเจ็บป่วยหนักแต่ยังมีสติสัมปชัญญะนะครับก็จะให้ผู้อื่นเนี่ยเขียนพินัยกรรมสั้นๆไม่จำเป็นต้องเขียนยาวนะครับขอให้เขียนสั้นๆว่าตัวเองนั้นวันนี้วันที่เท่าไหร่ตัวเองอยู่ที่ไหนแล้วก็มีสติสัมปชัญญะนะครับขอแบ่งทรัพย์สินมีกี่ประเภทของทรัพย์สินอย่างเช่นอสังหาสังหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะส่งมอบให้ใครบุตรคนไหนก็เขียนไม่ต้องยาวมากก็ได้ไม่ต้องรายละเอียดมากก็ได้แต่อย่างน้อยก็เป็นไปตามเจตนาพอสมควรแล้วก็ให้มีพยานก็อย่างเช่นคุณหมอหรือมีอีกคนหนึ่งที่เขามีเป็นคนนอกนะครับเป็นคนนอกครอบครัวเนี่ยเป็นพยานอย่าเอาคนในครอบครัวเพราะเดี๋ยวจะมีคำถามว่าคนในครอบครัวมันเป็นพยานได้ยากเพราะว่าเขาจะได้รับทรัพย์สินนะครับก็สามารถทำได้ตรงนั้นครับมีพยาน2คนนะครับแล้วก็ตัวเองก็เป็นคนลงนามลงชื่อด้วยครับ
โอเค ค่ะ ค่ะ โอเคงั้นก็ยังไม่ยากเกินไปที่จะทำอะนะคะงั้นทีนี้เรามาเรื่องทรัพย์สินกันบ้างพอเราเขียนในรูปแบบเร็วๆให้เป็นไปตามแบบที่กฎหมายกำหนดได้แล้วเนี่ยมันลงไปถึงทรัพย์สินได้ทุกประเภทเลยไหมคะพี่เอส
ครับ ครับทรัพย์สินที่จะมาทำพินัยกรรมเนี่ยก็สามารถที่เป็นทรัพย์สินทุกประเภทที่เรามีอยู่จริงและเป็นของเรานะครับอย่างเช่นสามีเนี่ยนะครับเวลาที่จะทำพินัยกรรมเนี่ยก็ต้องรับทราบว่าทรัพย์สินที่ตัวเองมีชื่ออาจจะไม่ใช่ของสามีอาจต้องเพราะว่าเป็นสินสมรสก็อาจจะต้องถือว่าทรัพย์สินที่จะแบ่งเป็นพินัยกรรมได้เนี่ยตามพินัยกรรมก็จะเป็นครึ่งหนึ่งก็คือส่วนของสินสมรสหาร2นั่นเองเพราะว่าตัวเองมีสิทธิ์จะส่งต่อในส่วนของสินสมรสส่วนของตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยสมมุติว่าเรารู้แล้วว่ามันมีประมาณมูลค่าเท่าไหร่ เราก็จะมาแยกแยะแล้วว่าเวลาเขียนพินัยกรรมก็เขียนว่าอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้จะมอบให้ใครนะครับหรือสังหาริมทรัพย์ในเรื่องเงินฝากธนาคารหุ้นกู้นะฮะตรงนี้จะมอบให้ใคร ความละเอียดของพินัยกรรมว่าจะต้องแจกแจงทรัพย์สินลงรายละเอียดทุกชิ้นหรือไม่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่มันตอบยากเพราะว่าบางครั้งเราจำไม่ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นก็นักกฎหมายก็ยอมรับว่าเราอาจจะเขียนเป็นกลุ่มก็ได้อย่างเช่นหุ้นกู้ของข้าพเจ้าที่มีส่งมอบให้ใครบุตรคนไหนหรือจะเป็นญาติคนไหนหรือคนนอกครอบครัวคนไหน นะครับก็สามารถจะเขียนคร่าวๆได้นะครับถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาแล้วก็ทำล่วงหน้านานๆเนี่ยเขาก็จะมักจะแนะนำว่าอยากให้เขียนละเอียดเพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาโต้แย้งนะครับแล้วก็ตอนจบก็อาจจะเขียนว่าทรัพย์สินที่ไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยจะยกมอบ ให้เป็นแบ่งไปตามสัดส่วนเดิมหรือยกมอบให้ใครก็สามารถเขียนปิดข้อความตรงนี้ได้ด้วยครับ
เคลียร์มากเลยค่ะพี่เอสงั้นทีนี้เราจบ
ครับ
เรื่องพินัยกรรมที่เป็นแบบพินัยกรรมไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาถึงเรื่องที่2ของในตอนนี้กันก็คือสิ่งที่เรียกว่าพินัยกรรมชีวิตนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกตัวนี้ว่า living will มันเพิ่งจะมีมาในบ้านเราเนี่ยสักประมาณ10ปี แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ย มีมาค่อนข้างนานและสักพักใหญ่แล้วนะคะ วัตถุประสงค์ของ living will เนี่ยทำเพื่อให้คนเราเนี่ยสามารถกำหนดการเสียชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่การฆ่าตัวเองนะคะ เป็นการกำหนดว่ายกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เมื่ออายุเริ่มมากขึ้น หรือเป็นโรคร้ายแรงที่เป็นโรคประเภทที่เรียกว่าโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ แล้วกับว่าเราได้รักษามาจนถึงจุดที่หมอได้ลงความเห็นแล้วว่าตอนนี้มันต้องประคับประคองไปแล้วล่ะ ยังไงก็ไม่น่าจะหายจากโรคเรื้อรังนี้ ตัวนี้พินัยกรรมชีวิตสามารถกำหนดได้ว่าจะเลือกให้หมอรักษาแบบไหนในช่วงสุดท้ายที่ไม่รู้สึกตัวแล้วนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นการกำหนดว่าเราจะไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ เราจะไม่เจาะคอหรือไม่ปั๊มหัวใจให้กลับมานะคะ ในกรณีที่ไปแล้ว หรือบางคนอาจจะเลือกเป็นขอกลับไปรักษาที่บ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าการรักษาแบบประคับประคองในผู้ป่วยโรคร้ายแรงแล้วก็ลุกลามระยะสุดท้ายนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่รวมถึงการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เป็นโรคเฉียบพลันนะคะ ซึ่งตรงนี้มันมีคนสงสัยเยอะมากเลยค่ะพี่เอสว่าพินัยกรรมชีวิตเนี่ยมันมีรูปแบบการทำยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่เมื่อกี้ได้พลอยได้กล่าวไว้นะฮะก็ขอเรียนย้ำชี้ประเด็นที่เมื่อกี้ตามที่พลอยกล่าวไว้ก็คือพินัยกรรมชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นภาษาที่ค่อนข้างเก่านะครับคำว่าพินัยกรรมชีวิตก็ทำให้คนเนี่ยค่อนข้างจะไปสับสนกับคำว่าพินัยกรรมนะครับ นี้ความแตกต่างของพินัยกรรมชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะเรียกว่าเป็นหนังสือแสดงเจตนาเลือกวิธีการรักษาในช่วงสุดท้ายที่จะให้กับ คนไข้ว่าตัวเองจะเลือกในช่วงสุดท้ายชีวิตจะรักษาแบบไหนนะครับจริงๆการเรียกวินัยกรรมชีวิตก็ทำให้คนสับสนควรจะเรียกว่าหนังสือแสดงเจตนาการรักษาทางสาธารณสุขในช่วงสุดท้ายชีวิตมากกว่า มันมีกฎหมายครับมีพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติปี 2550 ในมาตรา 12 เนี่ยนะฮะเขียนชัดเจนเลยฮะว่า คำว่า หนังสือแสดงเจตนาเลือกวิธีการรักษา ในช่วงสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ ถ้าหากว่าผู้ป่วยนะฮะหรือก่อนที่เขาจะเป็นผู้ป่วยแต่เขามีความเชื่อแล้วก็มีความเห็นว่าการจากไปของเขาในช่วงสุดท้ายควรจะได้รับการรักษาที่ไม่ทำให้เขาทรมาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพินัยกรรมชีวิตหรือหนังสือแสดงเจตนาในการรักษาเนี่ยเราจะใช้เฉพาะในช่วงสุดท้ายของชีวิต นะครับจะเอาเรื่องนี้มาใช้หรือจะเปิดพินัยกรรมชีวิตก็ในช่วงสุดท้ายของชีวิตในเรื่องที่หมอวินิจฉัยแล้วว่าผู้ป่วยนะฮะจะไม่สามารถที่จะอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วก็คงจะต้องรักษาตามวิธีไหนหมอก็จะตัดสินใจว่านะถ้าจะยื้อชีวิตต่อไปต้องเจาะคออย่างที่เมื่อกี้พลอยว่าหรือต้องมีการปั๊มหัวใจซึ่งก็อาจจะทำให้มีการทรมานเจ็บปวดของผู้ป่วยจึงถ้ามาดูพินัยกรรมชีวิตผู้ป่วยก็บอกว่าผู้ป่วยมีทางเลือกนะว่าอยากจะจากไปอย่างมีสติอย่างไม่ทรมานอย่างรู้ตัวมีการสั่งเสียให้กับบุตรหลานได้เพราะฉะนั้น หลักการของการทำพินัยกรรมชีวิตหรือที่เรียกว่าหนังสือแสดงเจตนานั้นเราก็สรุปได้หลายเรื่องนะครับ อย่างเช่น ขอเล่านะฮะจริงๆมันมี10เรื่องเลยนะฮะเรื่องที่1เนี่ย พินัยกรรมชีวิตเป็นการยืนยันสิทธิ์นะฮะตามสิ่งที่กฎหมายรับรองเพราะฉะนั้นถ้าเรายืนยันสิทธิ์ตามกฎหมายรับรองก็แปลว่าคุณหมอก็สามารถที่จะใช้พินัยกรรมชีวิตได้เพราะกฎหมายรับรองการที่คุณหมอเลือกวิธีการรักษาตามพินัยกรรมชีวิตก็จะทำให้คุณหมอนั้นหลุดพ้นจากความผิดนะฮะเรื่องที่2ก็คือพินัยกรรมชีวิตสามารถทำได้โดยคนที่ทำมีอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็มี สติสัมปชัญญะ เรื่องที่3คือพินัยกรรมชีวิตนั้นไม่ได้มีรูปแบบตายตัวนะฮะ เราสามารถทำตามแบบฟอร์มของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติก็ได้หรือเราจะเขียนแบบด้วยลายมือเขียนในสมุดนะฮะก็ได้ไม่ได้มีแบบฟอร์ม อย่างที่4ก็คือถ้าเขียนพินัยกรรมชีวิตแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยกฎหมายก็จะถือว่าเอาฉบับที่ลงวันที่สุดท้ายเป็นสำคัญนะฮะข้อที่5คือพินัยกรรมชีวิตนั้นไม่ใช่เรื่องของการ mercy killing หรือไม่ใช่เรื่องของการทำให้เสียชีวิตนะครับหรือไม่ใช่เรื่องของการเร่งความตายเพราะว่าพินัยกรรมชีวิตเป็นเรื่องของการใช้กรณีที่ถ้าถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตว่า เราจะเลือกการเสียชีวิตแบบสบายนะฮะหรือว่าจะต้องให้รักษายื้อชีวิตเท่าที่จะทำได้นั่นเอง ข้อที่6คือพินัยกรรมชีวิตใช้กับช่วงสุดท้ายของชีวิตเท่านั้นนะครับอย่างที่กล่าวแล้วข้อที่7คือพินัยกรรมชีวิตไม่ใช่การทอดทิ้งผู้ป่วยแต่ระบบสาธารณสุขก็ยังคงดูแลรักษาแบบประคับประคองต่อไปเพื่อให้มีการจากไปอย่างสงบและมีสตินะฮะข้อที่8พินัยกรรมชีวิตก็ช่วยวางแผนเรื่องอื่นๆได้นอกจากเรื่องการแพทย์อย่างเช่นในวาระสุดท้ายของชีวิตนั้นต้องการให้มีการเสียชีวิตที่ไหนต้องการให้อย่างน้อยนั้นมีทางหมอสอนศาสนาหรือมีใครเข้ามาใกล้ก็สามารถที่จะเขียนระบุได้นะครับญาติในเมื่ออ่านพินัยกรรมชีวิตก็อยากจะทำตามเจตนารมณ์ของ ผู้ป่วยระยะสุดท้าย ข้อที่9คือถ้าทำเสร็จแล้วก็ให้เซ็นชื่อจะมีพยานหรือไม่ก็ได้นะฮะแล้วก็เก็บฉบับจริงไว้กับตัวนะฮะแล้วในกรณีที่ว่าอยู่ในการรักษาพยาบาลแล้วเนี่ยก็สามารถมอบตัวสำเนาไว้ที่เวชระเบียนที่คุณหมอได้นะครับและข้อสุดท้ายก็คือก็สามารถที่จะพินัยกรรมชีวิตนั้นระบุผู้ใกล้ชิดเป็นผู้ตัดสินใจแทนได้นะครับในกรณีที่ผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวก็สามารถมอบหมายให้ผู้ใกล้ชิดคนไหนเป็นผู้ตัดสินใจแทนได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นเรื่องของพินัยกรรมชีวิตครับพลอยถ้ามีพินัยกรรมชีวิตนั้นมีเรื่องของการทำวิจัยด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างฮะว่าคนเชื่อกันยังไงครับในภาพรวมของสังคม
ภาพรวมเนี่ยพรบเนี้ยค่ะพรบสุขภาพแห่งชาติเนี่ยมีมา ปีพ.ศ. 2550 พอผ่านมาตอนปี 2558 เนี่ยคณะรัฐศาสตร์จุฬาได้ทำวิจัยขึ้นมาเกี่ยวกับผลสะท้อนนะคะก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรับรู้เรื่องนี้ในสังคมยังค่อนข้างน้อยนะคะรวมถึงยังมีปัญหาเรื่องความคลางแคลงใจของแพทย์กับพยาบาลว่าเฮ้ยถ้าทำไปเนี่ยแพทย์พยาบาลจะมีความผิดไหมถ้าทำตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้รับความเห็นจากตัวแพทย์ส่วนใหญ่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีปัจจัยบวกที่จะได้รับการสนับสนุนในอนาคตนะคะเพราะว่าแพทย์เนี่ยเห็นด้วย แพทย์ส่วนใหญ่เห็นด้วยเลยว่าการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ทุกข์ทรมานจากการยื้อชีวิตเนี่ยเรียกว่าเป็นการทำที่ปราศจากคุณภาพชีวิตนะคะ แพทย์พยาบาลส่วนใหญ่ก็เห็นว่ามันอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปนะคะ แล้วการแพร่หลายและการขยายวงกว้างเกี่ยวกับการดูแลแบบประคับประคองเนี่ยมันเข้ามามีส่วนมากขึ้น คนเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะ บวกกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ได้สนับสนุนแล้วก็รองรับการเติบโตตรงนี้ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแพทย์พยาบาลก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่าโอเค เรื่องนี้ควรจะ ตั้งต้นรณรงค์ต่อไป แต่อยากจะให้เป็นการตั้งต้นรณรงค์จากฝ่ายภาคประชาชนเป็นหลัก เพราะเมื่อไหร่ที่ภาคประชาชนเนี่ยทำไอ้ตัวคำสั่งตรงนี้ออกมาเนี่ยแล้วมายื่นให้แพทย์เนี่ยแพทย์พยาบาลเนี่ยจะมีความลำบากใจน้อยกว่า ที่อยู่ดีจะให้แพทย์ที่รักษาพูดขึ้นมากับญาติหรือผู้ป่วยว่าเฮ้ยคุณทำพินัยกรรมชีวิตไหมครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะเขาก็เลยมองว่าแพทย์ส่วนใหญ่เนี่ยผลวิจัยได้ผลออกมาว่า75%เนี่ยกล่าวว่าตัว Living Will เนี่ยมีความจำเป็นที่สุดเลยค่ะพี่เอส
ครับสรุปคือเราวันนี้นะฮะเราอยากจะให้เห็นถึงความแตกต่างในพินัยกรรมนะครับที่เป็นการส่งมอบมรดกนั่นเป็นเรื่องทรัพย์สิน นะจะสั่งในเรื่องทรัพย์สินแล้วก็ในเรื่องว่าใครจะดูแลมรดกอย่างไรแต่คำว่าพินัยกรรมชีวิตมีคำว่าชีวิตเข้ามาด้วยจริงๆแล้วเป็นหนังสือในเรื่องของว่าถ้าจะจากไปโดยการเสียชีวิตจะจากไปโดยใช้ระบบการดูแลทางสาธารณสุขหรือการแพทย์อย่างไรมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้เห็นถึงความต่างนะครับระหว่างพินัยกรรมซึ่งเป็นเรื่องการส่งมอบมรดกใช้พินัยกรรมจะเปิดก็ต่อเมื่อมีการเสียชีวิตแล้วแต่พินัยกรรมชีวิตจะใช้ในขณะที่มีชีวิตอยู่นะฮะและดูแลการรักษาทางสาธารณสุขเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของการดูแลทรัพย์สินนะครับเป็นเรื่องของการดูแลการรักษาตอนก่อนที่จะจากไปโดยให้มีการจากไปอย่างสงบและสบายในการมีสติสัมปชัญญะอันนั้นจะมีเป็นความแตกต่างที่สำคัญที่อยากจะสรุปให้ฟังเช่นนี้นะครับ
อืม โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะในวันนี้เราก็ได้มาคุยกัน2เรื่องที่น่าสนใจจริงๆค่ะทีนี้เราก็จะสามารถทั้งวางแผนชีวิตนะคะแล้วก็วางแผนการส่งต่อทรัพย์สินของเรากันได้อย่างดีแล้วก็มีความสุขแล้วค่ะพบกันใหม่คราวหน้านะคะกับรายการ Tax and Law Made Simple สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
SCB Podcast. You are welcome. Be ready to get wealthy. Presented by SCB Wealth.